คู่ต่อสู้ที่แท้จริงคือใจของเธอเอง เพราะฉะนั้นการที่เธอลุกขึ้นมาทำอะไรได้มากกว่า ที่คนอื่น จะรู้ว่าเธอทำอะไรได้เนี่ย มันจะทำให้เราไม่รู้สึกตกต่ำ การที่เรารู้สึก เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแทนที่จะเปรียบเทียบกับตัวเองเมื่อวานทำได้เท่านี้วันนี้ทำได้มากกว่านี้ แล้วก็แข็งแรงไปเรื่อยๆทำได้มากกว่าโดยการ มองเห็นศักยภาพของตัวเองอะให้คนอื่นคิดยังไงเธอก็จะไม่ดูถูกตัวเธอเลยนะ เธอจะไม่ดูถูกตัวเธอเลย เมื่อเธอไม่ดูถูกตัวเธอเลยเนี่ย ใครก็ จะเปลี่ยนร้ายกลายดีอะภาษาก็คือคนก็ยอมรับอะ คนน่ะเขายอมรับก่อนตรงที่ว่า ใครมีน้ำใจมากกว่ากัน เธอก็เห็นเนี่ย คุณแม่ก็ไม่เห็นต้องสั่งงานอะไรเลยเนี่ยที่เนี่ยตรวจงานได้ทุกวัน นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าเราเห็นคุณค่าของเราอะ สิ่งที่เราต้องถามตัวเองบ่อยๆคือ พอแล้วหรือยัง มันพอแล้วหรือยังกับความทะเยอทะยาน อันไม่มีทิศทางของมนุษยชาติถ้าเธอบอกว่า เธอรู้ว่าจะอยู่กับมันอย่างลงทุนในเหตุปฏิเสธผลไม่ได้เธอพอในความโลภแต่เธอจะเห็นว่าฉันทะในทาง ปัญญาเนี่ยมันจะทำให้เธอกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนั้นช่วงของการบวชคือการรู้จักถามตัวเองให้เป็น ตั้งคำถามตัวเองให้เป็น วันนี้ตื่นขึ้นมาแล้ว เห็นการเติบโตอะไร ที่เราจะยกมือไหว้เราได้บ้างหรือยัง คนที่มันเติบโตเพราะว่ามันไม่ต้องถูกใครมาบังคับให้ทำนู่นทำนี่เนี่ย มันจะเติบโตทาง spiritual เลย เธอจะกลายเป็น spiritual leader ตัวเธอเลยไม่ต้องคิดไปเป็นกับคนอื่น งั้นเวลาที่พวกเราได้เห็นตัวเองเริ่มภาคภูมิใจมีศรัทธากับตัวเองบ้าง สิ่งเหล่านี้มันจะไปทำให้เกิดความตื้นของสิ่งที่เราเคยคิดแล้วมันตกไปคิดแล้วมันก็ลงไปในหลุมนี้จนในที่สุดเราก็กลายเป็นมนุษย์ติดหลุม หลุมที่เราขุดล่อตัวเราเองโดยที่เราไม่รู้ตัวนะ เราก็รักชีวิตกันทุกคนนะ แต่เราไม่รู้ตัว ว่าเวลาคิดอย่างนี้เรามักจะฟึดไปอย่างเงี้ย แทนที่เขามีทางให้เลือกเราไม่อะจะไปอย่างเงี้ย แล้วก็จะบอกตัวเองว่าฉันก็เป็นอย่างนี้ ฉันก็เป็นอย่างนี้ จริงๆอะ คำว่าฉันมันตายไปทุกวันน่ะลูก ให้เห็นจริงๆเหอะว่าอหังการน่ะมันตายไปได้ทุกวันแหละ อหังการก็ไม่เที่ยงเหมือนกันแหละ ตัณหามันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันนะมันไม่ใช่เที่ยงเฉพาะบางอย่างกุศลมันก็ไม่เที่ยงอกุศลมันก็ไม่เที่ยงเพราะฉะนั้นถ้าทั้งสองอย่างเนี่ยละได้ทั้งหมดเลยนะมันจะลอยตัวกว่า กุศลก็ต้องเร่งทำแต่ทำแล้วก็ต้องละได้อกุศลก็ต้องเร่งหยุด เร่งแล้วก็ต้อง มีศรัทธากับตัวเองได้อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราเห็นว่า เราประจักษ์แจ้งสักครั้งเดียวเนี่ย วาจาของเราก็จะเริ่ม มีความน่าเชื่อถือ